สวัสดีค่ะที่เกียว ispeedTV นะ เกียวพาทุกท่านมานี่เลยบูธ FORD นะ ปีนี้บูธ FORD มากันนี่เลย สองคันนี้นะคะ FORD EVEREST นะคะแล้วก็ FORD RANGER Raptor นะคะสำหรับปีนี้นะคะทาง FORD เนี่ยเขานะ เรียกว่าเป็นการฉลองเลยแล้วกัน เรียกว่าขึ้นแท่นเบอร์สี่ขายรถยนต์สูงสุดในประเทศไทยแล้วนะคะสำหรับบูธนี้ โดยปีนี้ค่ะ FORD เขาแจ้งมานะคะว่ายอดขายของเขาเนี่ยสุดแกร่งจริงๆนะ สิบ เดือนโกยยอดขายไป สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเก้า คันนะคะโดย FORD Ranger แล้วก็ FORD EVEREST ค่ะ สามารถครองตำแหน่งรถขายดี ที่สุดในอันดับที่สามนะคะ เรียกว่ายาวนานเหนียวแน่นเนี่ยไม่มีตกอันดับเลยนะสำหรับ FORD นะคะนอกจากนี้ ภายในงานนี้นะตัว FORD เนี่ยเขาบอกว่าอยากจะเชิญชวนคุณคุณผู้ชมนะมาร่วมแจมภายในบูธกันนะสำหรับบูธ FORD ปีนี้ เขานะพารถยนต์ในตระกูล FORD เนี่ยพามากันแบบครบครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Ford Ranger Ford Ranger Raptor นะ Ford Everest เนี่ย Ford Mustang สีมัสตาร์ดนะ เออ พามาชมกันแบบครบครันเลยสำหรับตัวบูธนะคะสำหรับปีนี้นะแคมเปญของลูกค้านะที่ทาง FORD เขาแจ้งมาเนี่ยบอกว่า สามารถเป็นเจ้าของรถกระบะนะ Ford Ranger Ford Ranger Raptor แล้วก็ Everest เนี่ย ได้ง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยภายในบูธเนี่ยเขาก็มีนะ Ford Ranger Raptor นะรถกระบะสมรรถนะสูง นะแล้วก็มีอะไรอีก Ford Ranger STROMTRAK Ford Ranger XLS นะและที่คุณเห็นสีมัสตาร์ดนี้นะเป็น Ford Mustang นะ เขาก็พามาโชว์โดย Ford Mustang นะรถ สปอร์ตเนี่ยระดับตำนานคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับแคมเปญสุดเร้าใจสุดๆเลยนะคะ มาพร้อมกับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด เดือนค่ะ ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมแพ็กเกจนะ Ford Premium Care นาน ห้า ปีนะหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะสำหรับตัว Ford Mustang คันนี้สีมัสตาร์ดเนี่ยตัวนี้ สวยนะ ตัวนี้ ห้าจุดศูนย์ ลิตรนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งด้วยนะสำหรับแคมเปญของ Ford Mustang คันนี้ค่ะ และสำหรับโปรโมชั่นนะในรุ่นอื่นๆนะคะหรือ เรียกว่าอะไรดี Ford Expo นะคะ เขาบอกว่าเป็นโปรโมชั่นแบบแรงดุดันไม่เกรงใจใครนะคะมีเรื่องของ ดอกเบี้ยเนี่ยอัตราดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด เดือนนะ ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับ Ford Ranger นะ รุ่น XLS นะฮะ รุ่น Sport สี่คูณสอง เกียร์อัตโนมัตินะ แล้วก็รุ่น Wildtrak สี่คูณสี่ แล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษเนี่ย หนึ่งจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด เดือนนะ แล้วก็ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับ Ford Everest รุ่น Sport ค่ะ นอกจากนี้นะยังมีเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งนะ สุด Exclusive เยอะแยะมากมายเลยนะ ทั้งอุปกรณ์ตกแต่งแท้นะ Ford X กับ เอ อาร์ บี นะ แล้วก็ Ford X กับ Hammer นะคะ พร้อมแคมเปญสุดคุ้ม รับโชค สอง ต่ออยากให้มาชมกันที่บูธเนี้ย Ford อยากให้มาชมกันที่บูธ Ford เนี่ยในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สี่สิบ ค่ะ และปิดท้ายนะ มีโปรพิเศษสำหรับข้าราชการและก็พนักงานรัฐวิสาหกิจด้วยนะคะ ซื้อรถ Ford Ranger Ford Everest ทุกรุ่นเนี่ย Ford มีแคมเปญดาว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ขับฟรี สาม เดือนเนี่ยเมื่อจัดไฟแนนซ์ผ่านนะผ่านทาง Ford Leasing โดยธนาคารทหารไทยธนชาติมหาชน อันเนี้ยเป็นแคมเปญที่น่าสนมากๆนะสำหรับข้าราชการและก็พนักงานรัฐวิสาหกิจนะคะ เอาเป็นว่านะคะพาชมกันโดยรอบบูธแล้วของ Ford เนี่ยแล้วก็มีโปรโมชั่นแคมเปญพิเศษเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวสำหรับปีนี้ Ford นะเขาเรียนเชิญกันมาชมนะแล้วก็มาจับจองเป็นเจ้าของเนี่ยรถยนต์ Ford รถกระบะ Ford เนี่ยแล้วก็ Everest นะได้ที่บูธเนี่ยมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สี่สิบ สำหรับเทปนี้เกียวขอขอบพระคุณมากๆเนี่ยที่ติดตามกันตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ เทปต่อไปจะพาไปรับชมรถยนต์รุ่นใดยี่ห้อใดฝากติดตามกันด้วยนะคะ เทปนี้อำลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ